ส่งเงินมาให้แกกูจะเอาตังค์ไปดูดยา
แม่ไม่มีแล้วลูก เมื่อวานลูกก็เพิ่งเอาไปไม่ใช่หรอ
ไม่นี่ไงนี่ไงนี่ไง
ระวังนะลูก ถ้าเกิดว่าลูกตีพ่อตีแม่แบบนี้ ลูกจะกลายเป็นเป็ดเอานะ เขาว่ากันว่าเป็ดจะมีร่างกายที่สูงใหญ่ แถมมือไม้ก็ใหญ่เท่าใบลาน ปากก็เล็กนิดเดียวจนกินข้าวไม่ได้
งั้นเหรอ เออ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 มันมาแล้วข้ารู้สึกได้ถึงพลัง อา โอ้โหโหโห ด้วยพลังแห่งการตีพ่อตีแม่กูจะยึดครองโลกใบนี้ให้ได้แล้วกูจะเอาตังค์ไปดูดยา
พ่อครับพ่อครับ หนูอยากกินปลา ได้เลยลูก เดี๋ยวพ่อไปตกปลามาให้นะ รอแป๊บหนึ่ง บ่อน้ำในป่าหลังบ้านอยู่ไหนวะ
เฮียนั่นมันตัวอะไรวะน่ะโอ้โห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 วันนี้ดวงแกมาถึงคาดแล้วไอ้หนุ่มตกปลาส่งเงินมาให้กูซะกูจะเอาตังค์ไปดูดยา
ไม่ ฉันจะไม่ยอมให้แกทำแบบนั้นเด็ดขาด เยาวชนไม่ควรจะไปยุ่งกับยาเสพติดนะ วันนี้แหละ ฉันจะหยุดแกเอง
มึงคิดว่ามึงตัวใหญ่เป็นคนเดียวเหรอ อา ว้า โอ้สารนี้น่ะเหรอที่มึงบอกว่ามันเฮี้ยนน่ะใช่ใช่มันเฮี้ยนมากเลยเห็นว่ามีผีปอบอายุหลายร้อยปีด้วยแหละ นั่นไงมันโผล่มาแล้ว โอ้โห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  วันนี้แหละวิชาที่ข้าได้ไปฝึกกับอาจารย์ยอดจะแสดงผลให้เป็นที่ประจักษ์แล้วข้าจะปราบผีจอมอวดดีตัวนี้ซะทีนี้แหละข้าก็จะมีชื่อเสียงในการเป็นหมอผี มึงเฮี้ยนมากเหรองั้นมึงเจอนี่
ไก่ผักครับไก่ผักไก่ผักตัวสดเลย
นั่นมันตัวอะไรวะน่ะหนีเร็วทุกคนสัตว์ประหลาดบุกหมู่บ้านเราแล้ว
ไม่ต้องห่วงทุกคน ผมมาช่วยแล้ว ได้เลิกฮีโร่ออกลง
อัตเมตจัดเลย โอ้โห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 ตาซ้ายหมดพวกชาวบ้านในโง่ คุย ไม่ใครฆ่าวัวกู <laughs> ไม่นะแม่สีนวล โอ้ก่อน
กูได้ยินข่าวมาว่าช่วงนี้มีกระสือออกอาละวาดไล่กินวัวชาวบ้านด้วยแหละ
ไม่เดี๋ยวก่อนนะมึงช่วยเรียกชื่อกูอีกทีดิโอ้ก่อนไม่ไม่มึงช่วยอย่าเรียกชื่อกูแบบนั้นอีก
ก็ได้ก็ได้
โอ้ก่อน เอาละถึงเวลาไปล่ากระสือแล้ว ตายซะให้หมด <laughs> เอาละทีนี้พอมันมากินซากวัวมันก็จะเสร็จกูทีนี้กูก็จะได้ล้างแค้นให้กับแม่สีนวล เอาชิตมึงอย่าเข้ามาใกล้นะ มึงรู้ได้ไงกูอยู่ตรงนี้
รู้สิก็เธอน่ะคือ
โอ้ยก่อน
ไม่ใช่หรอ
ถ้ามึงเรียกกูแบบนั้นอีกทีกูจะยิงมึงทิ้งซะ
ไม่นะพี่พี่จำหนูไม่ได้จริงๆหรอหนูเป็นเมียพี่ไง
ฮะ หมายความว่ากูไม่มีเป็นกระสือแล้วเนี่ย ไม่แจ้งเอาล่ะในเมื่อเป็นแบบนี้แล้วกูก็ไม่มีทางเลือกแล้วกลับไปเกิดใหม่กันดีกว่าที่รัก